วางสันซะ <laughs> เขามาถึงวันนี้ขอตัวนะคะค่ะค่ะแม่นิดอำสบายเดี๋ยวยายสั่งกันลงละค่ะเพราะว่าอย่างมาตีได้คือเขาเรียกอะไรอะ หน้าที่ผู้หญิงอะมีบทบาทแต่พอภาษาเขาจะผู้หญิงมีบทบาทมากขึ้นนั่นสิแล้วว่า ในสิเห็นไปเฮ็ดงานนอกบ้านเนาะน้องรุ่นว่าบ่ก็สิเป็นจังซั่นตัวว่าก็คือแล้วว่าเนี่ยแหละว่าคลิปมันดีมันเป็นตาโดนเป็นตาเด็กได้หลายจังซี่แหมลูกเอามาให้ผู้นั้นผู้นี้มายายเพียงใจหมายถึงว่าคุณแม่ย่านว่าผิดกฎว่ารับเข้ามาแล้วบล็อกจังซี่บ่คะ บ่น่าจะเป็นเพราะว่าอันไหนไม่ดีใช่ก็คือหมายถึงว่าเรารักษาความ เขานั่นแหละสวัสดีค่ะน้องตายสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะน้องตาย <laughs> สวัสดีที่เข้ามาทุกคนที่เขามาเยี่ยมมายามกันนะคะกันเนี่ยนั่นแหละกันดีอยู่แต่ว่ามันยิ่งเนี่ยมันยิ่งมันเก่งขึ้นบอกง่ายว่าผู้หญิงเนี่ยจะเก่งขึ้นผู้หญิงทุกมือนี่เนาะมันทุกมือตะกี้น่ะอาจแล้วสังเกตเพลงก็อย่าไปใส่ถึงแม้ว่าเขาอย่างช่องในช่องคุณช่องอะไรนะคุณอะไรสตอรี่คลิปละ 7,000 8,000 คลิปละหมื่นแล้วก็มีหลายคลิปแล้วจังซี่นะบัดนี้เราก็เลยว่า เล่า เขาให้ส่งเครื่องที่เขาก่อนที่เราจะบล็อกก่อนที่ประมาณนั้นนะคือเขาจะแจ้งเตือนอยู่ว่าคุณรู้จักบุคคลนี้หรือไม่ใช่ไหมแม่เนาะแม่นี่เดฟเขาทั้งสองฝ่ายทั้งตัวเราทั้งตัวเขาอย่างนี้เนาะค่ะเนาะก็ต้องระวังทั้งสองฝ่ายได้ก็เนี่ยแหละนี่แหละก็เลยแบบ ก็ต้องระวังมาผู้ปกครองเนี่ยไปรับล่ะจะได้ถามกันนะยายมารับพาย มารับหลานยายแล้วหลานย่าระหว่างสิเนาะก็เลยถามแล้วว่าเอ้า ข่อยง่วงนอนแหม่แอวเพิ่นกับพานแล้วก็ยินดีน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เหลือหมู่เฮาเจ้าคอยนี่ล่ะ กัดต่อคือว่าถามเพิ่นว่ายายสั่งได้เครื่องมือมาหมายถึงว่าเอาจะค้นยังขี้ไล่ก็เจ้าสิบอกว่าสิเนาะเป็นหยังมาติหมายถึงว่าเด็กฝากฝีฝากไข่คำว่าลูกสาวน่ะ มันใกล้ชิดใกล้ชิดคือเวลาปฏิโตน นะเสียงานนอกบ้านนะเสียงานในบ้านระหว่างสิ แม่นอีหลีคือยังเฮาเจ้าข่อยตัวคือมันยิ่งเก่งขึ้นหลายสินะคะความรับผิดชอบละวางสันซะ <laughs> เขามาถึงวันนี้ขอตัวนะคะค่ะค่ะแม่นิดอำสบายเดี๋ยวยายสั่งกันลงละค่ะเพราะว่าอย่างมาตีได้เวลา ก็คือต้อง3 นาทีขึ้นนะสิแต่ว่าเอาไปมากสรุปเด็กข้อมูลมากมายก็ คือกี่นาทีก็ลงได้ผันมีคลิปนะผันมีไล่น้ำไหลเป็นนั่นแหละแล้วว่าแล้วผันเอาไปลงว่ะว่ามันคลิปดียอดวิวดีพร้อมแล้วเอาไปลงสิแม่ค่ะ ก็เลยว่า ก็เลยตัวแต่ก็เลยเดี๋ยวนั่นบอกแต่ย่ำเนี่ยพยายามย้ำว่า ให้ตรวจเบิ้งของเจ้าของให้ตรวจเบิ้งหน้าเฟซหน้านั่นเจ้าของเนี่ยหันแท็กว่าต้องมายุ่งกับฉันวันนี้นะแต่ก่อนถือว่าท่านเนี่ยมาเปิดโหมดอัดโหมดเมื่ออาชีพเนี่ย เธอจะแท็กเธอก็แท็กไปอะไรไปแต่ผัดมาเห็นอันนี้แล้วจะข้อความอย่างสนับสนุนประมาณนี้ก็เข้าไปตามขั้นตอน ก็คือก็บ่มีปัญหาของยายก็คือบ่มีปัญหาบ่มีปัญหาคือบ่สู้ก็จักสิวางไหนล่ะปานนี้เฮาก็ต้องไปล่ะก็ต้องไปล่ะตัว จักสิจังได๋มุข้างหน้ามันสิเป็นจังได สู้อยู่ทางนั่นล่ะนะก็รอเฮาก็รอไปรอคิวเพิ่นขึ้นคิวไปนะ ใจแลกใจแม่นค่ะใจแลกใจอีหลี ใจแลกใจอีหลีสู้กับใจก็ต้องไปเจอกับเจ้าของแน่น่ะล่ะก็เลยนั่นล่ะก็ต้องมันจังสิชัดขึ้นจังซี่ไหมคะ คือจังเซซั่นหมดอายุนี่นะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มแล้วตะกี้น่ะเจอปัญหาอยู่คือกันไป <laughs> เฮาทุ่มเทอีหลีเด้อค่ะเฮาลงแรงนะคะเฮาลงแรงมาหลายแล้วอ่ะฮะต้องทุนมาหลายแล้วเพราะฉะนั้นเฮาอย่าให้มัน5-6 โมงแลงเพราะจะเข้าไปคอมเมนต์นี่แหละจะเข้าไปหน้าเฟซหลักยายสังจะเห็นก็นี่ก็เห็นพอปุ๊บเห็นว่าไปแท็กเกี่ยวกับนี่ยายสังก็โทรเฝ้า งานหลักงานรองต้องทำให้ดี พยายามทำให้ดีที่สุด มันก็ผ่านอีหยังหลายๆอย่างมาแล้วกับบ่ได้เป็นคนมีปัญหาแต่ว่าเฮาก็เป็นคนคันเอาหยังมาคิดแน่จังซี่เฮาก็นอนยากจังซี่แหมบัดนี้มาห่วงในภาพนั่นนะเม้นแบบสุภาพตรงประเด็นอย่างซี่เนาะเขาเจ้าก็บอกแต่ใดเนาะที่ผู้เขาเจ้ามาก่อนผู้เขาเจ้าไปก่อนเฮานะคะก็แม่คนต่างชาติก็มีอยู่บางคนก็ตามหนูมาดีก็ประมาณว่า คอมเมนต์เอ้ยอันนั้นเอ้ยก็ตามมาดีอยู่หนูก็รักษาไว้ผู้ใดเพิ่นแบบเพิ่นตามเฮาบางคือมาดีๆว่าเจ้าของได้น้อยบัดเดี๋ยวนี้ต้องเบิ่งซะก่อนแล้วค่อยไปต้องเบิ่งซะก่อนก่อนผู้ใดมาขอเป็นเพื่อนหรือนี่เนี่ยเฮาต้องเบิ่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 งโปรไฟล์เขาเจ้าซะก่อนเตือนอ่ะก็คงยายสังคิดว่าจะได้อยู่นะแม่นิดหมายถึงว่าการแจ้งเตือนน่ะนะหมายถึงว่าขั้นตอนต่อไปอันนู้นเยี่ยมนู่นนี่นั่นจังซี่นะหนูก็เลือกได้หนู สังเกตว่าหนูเป็นหยังคือดูนจะอยู่ 4,000 กว่านี่โดนเติบแล้วเป็นหยังหนูคือบ่ขึ้นจักเทื่อไอ้หนูบ่ได้ซีเรียสแล้วเรื่องมาจังยายสังก็ไปทักทายหมดแหละค่ะก็แล้วแต่จังหวะแม่ค่ะคันบ่เห็นก็แล้วไปจังซี่แม่ค่ะคือ ทุกคนก็สิคือกันนั่นล่ะก็แล้วแต่จังหวะผู้ใดสิ <laughs> วันนี้ ไม่มีสาระอยู่แล้วเพราะว่าเรายังไม่เรายังไม่ได้ผ่านอะไรเนาะค่ะก็เลยเป็นพูดเรื่องนี่จังซี่แม่ บ่ต้องไปเสียดายแม่หมายถึงว่าเฮากันไว้ดีกว่าแก้คือหนูว่าเมื่อกี้แหละกันไว้ดีกว่าแก้คือจัดการนะคะแต่ว่าบางที่ก็บ่แจ้งนะคะบางที่ก็บ่แจ้งบ่แจ้งนะ บล็อกไปเลยเฮากดเข้าไปในโปรไฟล์เขานะคะแม่ เฮากดเขาคือเขาก็กำหนดคือแจ้งนี่ว่ายังไม่เข้าเกณฑ์แต่ว่าส่งเครื่องมือมาให้โฆษณาเรียวแล้วก็อย่างก็โบนัสก็เลี้ยงไว้แม่นบ่ค่ะวันนี้ยายสังก็เฮาเปิดเฮาไปพออีกนึงเขาเจ้าไล่เยอะเฮาก็ไปเบิ่งย้อนหลังไปสวัสดีทักทายย้อนหลังยายสังก็ส่วนมากก็เป็นย้อนหลังคือกันก็มีนะคะก็มีคือกันนั่นแหละค่ะมันก็ว่าต่างเห็นเฮาก็บ่ได้ว่ากันเนาะของเฮากับมันก็บ่แตกต่างกันดอกเนาะค่ะเนาะหมายถึงจังหวะเฮาหยิบมาพอจังซี่เฮาก็เบิ่งจังซี่เฮาก็ได้เบิ่งคันเฮาบ่เห็นก็แล้วไปหรือเฮาตัวเรียงกันก็ไม่ได้พะนะก็จะว่า ก็ฟังเบิ่งน่ะนะเฮาก็ฟังแม่แต่เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ว่าบ่เชื่อแหมเฮาบ่ทันได้เจอเฮาก็ฟังเพิ่น เข้ากรุงเทพแล้วย่างน้องรุ่น เข้ามากรุงเทพฯแล้วเนี้ยโอ้ยบรรยากาศเพิ่นเนาะอยู่บ้านเนาะโอ้เนี่ยล่ะบ้านพี่ก็คือกันน่ะคันอยู่บ้านนอกเฮาเนาะออนซอนให้จังซี่คลิปวิดีโอเพิ่นก็เอาไปลงจังซี่นะเพิ่นว่าคิดน้อยไปแล้วว่าจังซี่เนาะนั่นล่ะก็เลยแทนที่สิแบบ อันลากไปลอยๆนะว่าจังซี่ส่วนโอ้ยหนูเสียดายนอนบ่ลงแล้วก็บ่ได้เบิ่งว่าคลิปนั้นมันเป็นจังไดมาจั่งใดใช่ไหมนั่นแล้วก็เลยว่าพลาดโอกาสว่าซั่นหนูได้ตั้งค่าโฆษณาสตรีมแล้วนะว่าจังซี่คลิปจากคลิป2ค่ะทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะสวัสดีนะคะทุกคนถ้าจะทำเป็นอาชีพต้องผ่านการไลฟ์สดต้องเคยต้องฝึกไปแม่เนาะค่ะเนาะเป็นจังซั่นคันเฮาบ่คันแนะนำบ่ได้จังซี่เฮาก็อาจจะไปถามผู้อื่นอีกหมายถึงว่าเฮาชัดเจนว่าอันนี้ถูกมันสิตัดสินโดยการว่าเฮาไปทำงานก่อนนะคะทิ้งเพิ่งได้ทำงานไปเลยไปเลยมีหน้าที่ทำทำเลยค่ะ <laughs> ไปเลยเตือนอ่ะก็คงยายสังคิดว่าจะได้อยู่นะแมเนจหมายถึงว่าการแจ้งเตือนน่ะนะหมายถึงว่าขั้นตอนต่อไปอันนู้นเยี่ยมนู่นนี่นั่นจังซี่นะจังซี่คลิปวิดีโอเพิ่นก็เอาไปลงจังซี่นะเพิ่นว่าคิดน้อยไปแล้วว่าจังซี่เนาะนั่นล่ะก็เลยแทนที่สิแบบ อันลากไปลอยๆนะว่าจังซี่ส่วนโอ้ยหนูเสียดายนอนบ่คือเขาเรียกอะไรอ่ะหน้าที่ผู้หญิงอ่ะมีบทบาทแต่พอออกภาษาเขาจะผู้หญิงมีบทบาทมากขึ้นจังซี่แล้วว่าไหนสิเห็นไปเฮ็ดงานนอกบ้านเนาะน้องรุ่นว่าบ่ ทุลักทุเลกันมาหมู่เฮาเจ้าข่อยน่ะทุอีหลี สู้กับเจ้าของนี่แหละแหมคือแบบ ภูมิใจอีหลีเฮาสู้กับตนแบบลักษณะสมมุติว่าเนาะ สมมุตินะไม่ เอาตัวยายสังสมมุติแต่มันยังไม่มีใครเกิดแหละแต่สมมุติว่าในผู้นึงน่ะฉันไม่มีลูกสาวระหว่างสิเนาะก็เลยว่า อ้าว ก็เลยว่าไม่มีลูกสาวหรอคุณป้าไม่มีระหว่างสิดีแล้วที่ฉันกับปรึกษาหลังบ้าน พี่ผู้นึงเพิ่นผ่านมาแล้วผ่านโฆษณาเลี้ยวมาแล้ว ปรึกษาเพิ่นแต่ว่าสตรีมเพิ่นยังบ่ทันได้เข้าแต่ว่าเพิ่นวางซั่นซะ <laughs> เข้ามาถึงวันนี้ขอตัวนะคะค่ะค่ะแม่นิดอำสบายเดี๋ยวยายสังกันลงแล้วค่ะเพราะว่าอย่างมาตีได้เวลาก็มันในห้องสตอรี่อ่ะจะเห็นชัดมากหลายค่ะ ก็คือหนูก็กดเข้าไปแล้วก็ กดเข้าไปแล้วก็หนูก็ไล่อย่างบ่คือยังบางสิ่งที่ยังไม่เข้าเกณฑ์หรือว่าคือ บอกง่ายว่าเจ้าของบ่มั่นใจนะว่าเจ้าของเฮ็ดผิดหยังหรือเปล่าจังซี่นะก็เลย เขาเอิ้นว่าแค่นั้นล่ะก็ตามนั่นล่ะก็เลยเว้าสู่หมู่ที่ท่านได้ยินคือยายสังว่าเว้าสู่ยายสังก็เลยเอามาเว้าสู่หมู่ฟัง แล้วว่าบ่อยากได้ลูกสาวแล้วกินน่ะมันสิอยู่เทิงอยู่โน่นก็เฮ็ดนาปีก็ได้กินอยู่บ่ได้ท่วม แต่ว่าส่วนที่น้ำท่วมนี่เฮ็ดนาปังยายสังก็เฮ็ดนาปังมันเป็นคุณค่ะทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะสวัสดีนะคะทุกคนถ้าจะทำเป็นอาชีพต้องผ่านการไลฟ์สดต้องเคยต้องฝึกแล้วเขาจะถือเยอะหมายถึงรายได้น่ะ เฮาบ่ทันได้มีเนี่ยเฮารับรองว่าเฮาบ่ได้เข้าไปแก้กันแล้วกัน <laughs> จ้าไหมเฮาบ่ทันได้มีเสียหลักไปเริ่มต้นใหม่จังซี่เฮาบ่เอาเนาะเฮาพยายามเฮาไปขับประคอง แล้วอีกมื้อวานอ้าวเว้าสู่ฟังอีกนี่ประสบการณ์ใหม่ๆเกือบลืมแล้วแต่ก่อนละบางคนบ่ได้ยินยายสังจะเว้าต่ออีกหมายถึงว่าน้องคนนึงยอดวิวแล้วอ่ะบางคลิปแล้วได้ขึ้นหลักแสน 200,000 300,000แล้วแล้วก็งานสอง เขาเอิ้นว่าหยัง สองงานควบ สองหน้าที่สองงานควบ <laughs> หยังบ่ คือยังบางสิ่งที่ยังไม่เข้าเกณฑ์ หรือว่าคือเว้าง่ายว่าเจ้าของบ่มั่นใจนะ ว่าเจ้าของเฮ็ดผิดหยังหรือเปล่าจั่งซี้นะ ก็เลย เขาเอิ้นว่าแคป เวลายายสังไปคอมเมนต์เพิ่นเนาะ ไปเลื่อน ยายสังคอมเมนต์เนี่ย บางเทื่อถ้าเวลาหลาย ยายสังสิเข้าไปหน้าหลักเลยเด้ค่ะ หน้าหลักเลย สิไล่ตั้งแต่มื้อวานนี่ ยายสังเข้าไปเบิ่งในคลิปหนึ่งอีหยังเจ้าของบ่ มีชื่อกับเป็นเพื่อนนี่แหละ เป็นเพื่อนในนี่แหละ แล้วก็มีชื่อแปลกๆ แล้วบ่ แล้วก็ว่าจั่งซั้นซะ <laughs> เข้ามาถึงบัดนี้ ขอตัวนะคะ ค่ะ ค่ะ แม่นิด อำสบาย เดี๋ยวยายสังก็ลงแล้วค่ะ เพราะว่าหยังว่าติได้เวลากินน่ะ มันสิอยู่เทิงอยู่โนน ก็เฮ็ดนาปีก็ได้กินอยู่ บ่ได้ท่วม แต่ว่าส่วนที่น้ำท่วมนี่เฮ็ดนาปัง ยายสังก็เฮ็ดนาปัง มันเป็นผู้เจ้าของเฟซคือกัน ขึ้นหัวข้อขึ้นหยังก็ซ่าง บ่ให้ บ่หลีกเลี่ยงเป็นตัวเลข แล้วก็พิมพ์คือกัน หมู่คอมเมนต์ แม้แต่ตัวเลขสาม <laughs> ไปนำกันค่ะ เฮาไปนำกัน สู้ไปนำกันค่ะ นั่นล่ะแม่